โอเคครับ ขอสวัสดีครับกับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็กลับมาเล่นกับเกมElder Scrolls Skyrim ครับผม
มาอยู่ตรงตำรวจตัวนึงเอา
โอเค
ดันเอา
ต่อจากเซตที่แล้วนะครับ อยู่ที่ไวรันครับผม โอเคครับ
มาอยู่ในตำรวจเอา
ไป yes
ยืนต้องดันหน่อย ไม่ยืนดันเก็บเลือดทำเลือด หมด
Thinking of settling in?
โอเค
There's a house for sale,
yo yo
freehold. You should talk to the steward up in the keep.
sup man ขอดูเช็คดู skill แป๊บหนึ่งครับ
มันไม่ได้เก่งเลยเอาเกมบอกโคตรกาก
ตอนนี้ย่องอยู่ที่20ล้วงกระเป๋าอยู่ที่ 16เราจะอัพล้วงกระเป๋ากันก่อนนะครับผม
มีเหรอ
คลิปนี้อาจจะมีลัดข้ามไปนะครับ ผมจะปล้นเมืองนี้ครับผม
Anybody in here?
เราเป็นขโมยนะครับ เราก็ต้อง
ถ้าเจอคนในบ้าน
ขโมยเยอะๆครับ
อันนี้น่านี่มีระเบิดยิงเกิดระเบิดได้
ย่องครับผม
บอก
โอเค ไม่มีใครเห็นนะครับ ปังนะเรียบร้อย save พลิกล็อกขโมยขนมปังขโมยครับ save ก่อน save ก่อน กุญแจขโมยวายขโมยโอเคหมดตัวครับ กด F โอเค ยังไม่เห็นนะครับเราไม่เห็นขโมยไปเรื่อยๆครับ
ไว้
เขาไม่เห็นนะครับขโมยไปเรื่อยๆครับ เป็นการสร้างนิสัยที่ไม่ดีครับ
เบื่อโคตรเบื่อเลยพวกเหี้ยบนตึกเนี่ย
หลังจากปล้นเสร็จแล้วก็มา
เดี๋ยวเราจะหาตำรวจละ
ผสมยาครับผม
You'll find tonics.
เสร็จแล้วเราก็เอาของที่ได้เมื่อกี้ครับมา ขาย
Pardon me. So you're interested in my potion? If you need a remedy.
ต่อไปเราไปปล้น ล้วงกระเป๋าคนอื่นต่อครับ หาเหยื่อก่อนครับขั้นแรก
ขึ้นไปยัดหน้าแม่งที่สัตว์ยิงอยู่นั่นน่ะเหี้ยเดี๋ยวก่อนเจอก็แน่
สวัสดีป้า
Maybe some other time I'll reveal your destiny.
โอ้ยตาย เลย บนตึกนู่นเลย ตึกมาร์เก็ตเลย
โอเคล้วงได้ save ก่อน
โอ้เพื่อนออฟขึ้นตึกกลางเลยตึกกลาง
You
ขโมยกุญแจได้ save โอเคครับหมดตัวครับผม ไป
เพื่อนออฟมันขึ้นตึกนั้นก็นึกว่าอยู่ตึกนั้นอุตส่าห์หลบตรงตึกนั้นยิงไม่ได้ด้วย
ต่อไปครับ
ของในกลางถนนไปหมดแล้ว เบอร์14ออฟ
save ก่อนครับ โอเค
Welcome to War Maidens. Now don't let the name.
เริ่มอัพเลย สายนี้ต้อง stamina เยอะๆครับ อัพไปแล้ว sneak อัพไปแล้ว Pickpocket
ยิงได้
เพิ่มโอกาสสำเร็จ 20 เปอร์นี่แน่
ไม่ยิงได้แล้วใช่ไหมแม่
เรียบร้อยตอนนี้เราจะล้วงกระเป๋าได้ง่ายขึ้นครับ
We got plenty of.
เอากำ
Why, you.
save ก่อนครับ
มันเก็บของดีมอยู่อ่ะออฟไม่ยิงมันอ่ะ
What do you think you're doing?
ไปแล้วตำรวจแล้ว
โอ้ผมขอโทษ เอา
มันเอาของดีม
โอเคเราไม่ได้ขโมยเสื้อครับ
ดีให้มันยิงตายของใหม่ลงเนี่ย
โอเค เราไปกันต่อครับผม จากลวงคนนี้เสร็จเรียบร้อย เป้าหมายต่อไปกันเลยครับ อย่าบอกนะว่าอ๋อโอเค save หาเหยื่อนะครับ
Got some good pieces out here.
Even think about this side.
Chosen.
โอ้โห level up แล้ว อัพ pickpocket ก่อนครับ เราต้องการความเทพในการล้วงกระเป๋าครับผม
Such is the war. The sooner you accept this law,
That's what I thought.
ขโมยทุกอย่างครับ
the better.
ที่ขโมยได้โอเค
Are you in? And your life.
อัพแล้ว อ๋อ อัพบันเฮนดีกว่าครับ โอเคครับขโมยทั้งหมดครับผม ตอนนี้ เพิ่มหิวบ้าง จะทำชุดเกราะสุดเทพได้ต้องมีสมิธขั้นสูงสุดใช่ไหม ไม่เป็นไรยังไม่ทำ เอา ธนู
มา
เอาอันนี้ดีกว่า ครับนี่ครับโอเค ใช้มีสั้นครับผม ผม เอา
I guess I could
กำ เราจะขโมยของ การเน็ตเรียบร้อยขโมยเซฟครับผม เอาเซฟครับผม เอากำ ล้วงทีเดียว ขอบใจมากลุง ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ Pickpocket โอเคเอาแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง60 เปอร์
When the Empire surrendered to the Aldmeri Dominion, they shamed us all.
เฮ้ยมันเป็นอะไรวะ หรือว่าไปเขตห้ามวิ่ง เอาชิปหายละเฮ้ย เกมบั๊กครับผม ต้องใส่
เจอบั๊ก
ต้องตายสักรอบครับ มาแม่หนู
My money's on the big another maggot squashed beneath my boot.
เอือก เอือกเอือกเอือก เอือก เลือดต่ำลงครับ อือ อือ อืออือ นี่เนี่ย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  นี่เนี่ย เออตายซะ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  เอือกเสียบ เอกเรียบร้อย ตายครับผม ชิบหาย อ๋อกระเป๋ามันหนักเกินไปครับผม
Here to be a companion?
ชิบหายแล้วอย่างนี้
Well, they just let me in, so
จะได้กลวยแนบครับ นี่ครับเผา ถลุงเอาการนิตออกมา การนิต โอเค เอา iron ดิ เป็นนี้ iron bar iron axe กลายเป็นนี้ silver เอา silver ring มาหลอม silver nugget มาหลอมเรียบร้อย
แม่
โอเคออกมาสู่โลกภายนอกแล้วครับ วิ่ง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  เมืองนี้น่าจะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ จะเลเวล10แล้ว
แรงเว้ย
กด M ดูก่อน เป้าหมายต่อไปของเราคือ Dragon Stone ตรงนี้ครับผม จะไปให้ใกล้สุดก็ต้องไป Riverwood ครับ โอเค Riverwood แต่ว่าการจะเล่นเป็น นักฆ่าในเกมนี้นะครับจะต้อง รับ quest นักฆ่าก่อนซึ่งผมจำได้ว่าอยู่ตรงนี้ โอเคเราต้องไปรับ quest นักฆ่าก่อนเราจะเป็น Brotherhood กันนะครับ